สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องอุทัยพรมแสนปัง จ้า แปลงหอมบัวเลย แปลงนี้ก็เป็นแปลงหอมบัวเลยที่เฮาถอนขายลูกค้าไปแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้า เฮาถอนขายลูกค้าไปแล้วเฮาก็มาเตรียมดินจ้าเฮาเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเตรียมดินของเฮาเฮาใส่อิหยังแด่จ้าเฮาก็ใส่ปุ๋ยคอก เข่งใดที่ดินมันพองมันหยังบกไปหลายเฮาก็เอาดินมาใส่จ้าใส่มันเต็มแบบนี้จ้า ใส่ให้เต็มเบิดทุกเข่งเลยจ้าเพราะว่าเฮาถอนหอมออกไปนี่ก็ ดินก็สิไปแบบดินเฮาสลัดดินแล้วมันก็ไปทั่วทีปเนาะจ้าเนาะดินเนาะ ทีนี้เฮาก็เอา ปุ๋ยคอกมาเติมจ้า เข่งใดที่เขาหลุดลงไปหลายเฮาก็เอาดินมาเติม ให้เขาเต็มแบบนี้จ้า เฮาเติมดินแล้วเรียบร้อย ปุ๋ยคอกใส่แล้วเรียบร้อยทีนี้เฮาก็ ผสมคลุกเข้าให้เข้ากันจ้าให้เขาเป็นดินที่ร่วนซุยเป็นดินที่เป็นดินดีจ้า เพราะว่าเฮาปลูกหอมแต่ละรอบนี่ก็ หอมกระดูดซับเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเฮาหนีเบิดเนาะจ้าเนาะทีนี้เฮาก็เติม เติมทั้งดินทั้งปุ๋ยคอกจ้าให้เขาเป็นดินอุดมสมบูรณ์จ้า เฮาเติมไปแล้วเฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เต็มเข่งแบบนี้จ้าถ้าเฮาปลูกใส่เข่งเฮาก็ ใส่เข่งให้เต็มแบบนี้ ทีนี้เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ก็เป็นดินดีแล้วจ้านี่ ดินดีแล้วพร้อมที่สิ ลงปลูกหอมบัวเลยแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้า แปลงเฮาพร้อมแล้วที่นี่ เฮาก็สิไปเตรียมเฮาสิไปเตรียมต้นพันธุ์หอมบัวเลยจ้าเพราะว่าแปลงเฮาเตรียมเรียบร้อยแล้วที่นี่เฮาก็สิไปเตรียมต้นพันธุ์เนาะจ้าว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแด่ เฮาสิไปเอาต้นพันธุ์มาแต่ไส แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแด่เฮาสิตัดรากบ่ตัดใบบ่อิหยังเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งจ้าว่าเฮาต้องเตรียมต้นพันธุ์แบบใดเพื่อที่สิมาปลูกลงแปลงเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้าต้นพันธุ์ของเฮา ต้นพันธุ์ของเฮาก็เป็นต้นพันธุ์ที่เฮาเหลือจากส่งลูกค้าเนาะจ้าเนาะ อายุเขาก็ได้สองเดือนแล้วจ้านี่ แต่ต้นเขาก็อยากเล็กกว่าที่เฮาส่งให้ลูกค้าเนาะจ้าเนาะ เฮาก็สิไว้เฮ็ดพันธุ์ของเฮาเองจ้า จ้าเฮาก็ถอนไปเพื่อที่ จ้า ก็หัวงามอยู่จ้า จ้าเฮาไว้ทำพันธุ์เองจ้า ก็สิเหลือเคียงละ ต้นสองต้น บางเคียงก็ติด ถอนส่งลูกค้าเบิดแล้วก็มีจ้า เฮาก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆเนาะจ้าเนาะหัวใหญ่ๆงามๆ เฮาก็ถอนให้ลูกค้าไปเบิดแล้ว จ้าซุมนี้ก็ เฮาก็สิไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์เฮาจ้า จ้าต้นพันธุ์สีขาวจ้ามื้อนี้เฮาสิปลูกสีขาวจ้าเพราะว่า บ่ทันลูกค้าจ้า ปลูกใส่ฝนนี่แหละจ้ามันค่อยสิติดง่ายเนาะจ้าเนาะ จ้าต้นพันธุ์เราก็ได้มาแล้วเนาะจ้าเนาะเราก็สิไปเตรียมต้นพันธุ์กันจ้า จ้าเราก็มาเบิ่งการเตรียมต้นพันธุ์เนาะจ้า ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแด่ จ้าอันเตรียมต้นพันธุ์นี่เราเฮ็ดจั่งใดแด่จ้าอันคุณพ่อบ้าน
เตรียมต้นพันธุ์ครับ เฮาก็ตัดแต่ง รากยาวเราก็ต้องตัดออกจักหน่อยแล้วก็บ่ต้องตัดให้จนสั้นจนเกินไปเอาพอประมาณ ระยะนี้ ตัด ใบมันเราก็ ตัดออก
ตัดใบตัดรากเนาะจ้า
แม่น ตัวใดที่มันบ่นั่นเราก็ตัดออกให้มันเหลือ ที่ไหนมันบ่งามมันหักใบหักใบงอเราก็ตัดออก
ตัดออกเล็มออกแม่นบ่จ้า
ตัดออกเล็มออก รากเราก็ตัดออกแหน่ให้เหลือประมาณนี้ก็ได้ดอก แต่กอนี่เรา เราบ่ได้แยกก็ได้นี่กอนี่เราแยกตอนปลูกก็ได้มันจั่งง่าย ตอนนี้หมายความว่าตอนปลูกเราจั่งแยกปลูกไปพร้อมโลดก็ได้เราบ่ อย่าเพิ่งแยกคันแยกมันก็เสียเวลาเราซื่อ ตอนปลูกเราจึงแยก
ตอนนี้เราบ่ได้แยกเนาะกอนี่เนาะ
แม่น ผู้อยากแยกก็แยกแล้วแต่ดอกอันนี้แต่เราบ่แยก ใบใดที่มันหักมันงอมันนั่นแล้วเราก็เอาออก ตัดราก
เพราะว่ารากนี่เขาหากินมาโดนแม่นบ่เราต้องเอาออกเนาะ
แม่น รากลางเทื่อก็คือว่าเราตัดเราก็สิเหลือไว้แหน่ล่ะพอ เพื่อพอได้ให้อย่างว่าเรา กดดินบ่ให้มันล้มมันหยังล่ะคันมันบ่มีรากซะเลยนี่ เพราะว่าเราปลูกเราบ่ปลูกลงลึกหลาย เราก็ให้มันเหลือแหน่พอพอได้ยึดดินยึดหยังจั่งว่าเราปลูกอะ คันเราเอาออก สั้นหลายจนบ่มีปั๊บยามนั้นมัน มันจะล้มถ้าถูกลมถูกหยังอะฝนช่วงนี้มันแฮ่งหน้าฝนมัน อาจจะมีลมมีหยัง สิประมาณนี้ล่ะ
ตัดออกอยู่หั้นบ่ตัดจำเนาะ
อือ ต้นพันธุ์เราก็สิบ่ใหญ่เท่าที่ควรดอกเพราะว่ามันเหลือให้ลูกค้าแล้วก็ แต่ก็บ่มีปัญหาดอกความแข็งแรงมันมีอยู่แล้วแข็ง ก็สิประมาณนี้ล่ะ กำลัง
กำลังงามเนาะต้น
กำลังงาม เอาไปปลูกเดี๋ยวก็ติดแตกออกใหม่งามคือเก่าล่ะ
จ้าเราก็เตรียมไปแบบนี้ล่ะจ้า ตัดรากเพราะว่ารากเขาหากินมาโดนเนาะจ้าเราก็ เพื่อที่สิให้เขาปลงรากใหม่จ้าเราก็หนีบออกหนีบรากออก หนีบใบออกจ้าเล็มใบออก เราก็หากะละมังมารองไว้แบบนี้จ้า
แม่นใส่กะละมังไว้
จ้าเราตัดแต่งแล้วเราก็ ใส่กะละมังไว้จ้า แต่งไปเลยจ้า ตัดรากตัดใบ หม้องใดที่มันเหลืองมันเฉามันหยังเราก็ ดึงออกจ้า จ้านี่ก็เสร็จแล้วเนาะจ้าเราก็ตัดรากตัดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าตอนเราก่อนเราสิลงปลูกเราก็สิไปแยกกออีกทีหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราสิปลูกเลยเพราะว่าเราปลูกในแปลงของเรานี่เราก็บ่ต้องเอาไป จุ่มน้ำก็ได้จ้าก็คือสามารถปลูกได้เลยจ้า แต่ลูกค้าที่สั่งนำเราไปเนาะจ้าเนาะเราก็อยากแนะนำว่า เอาไปใส่กะละมังไว้แบบนี้แล้วเอาน้ำใส่เล็กน้อยจ้าเอาน้ำใส่พอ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 ให้ให้รากเขาถึงน้ำนี่ล่ะจ้า ไปตั้งไว้ในห้องน้ำมื้อใส่ก็ได้จ้าหม้องในห่มจักคืนหนึ่งจ้าเพื่อที่สิให้ต้นเขาแข็งแรงเนาะจ้าเพราะว่า ถ้าผ่านการขนส่งไปนี่ก็เขาก็สิบอบสิช้ำเราก็ไปพักเขาไว้คืนหนึ่งจ้าเพื่อที่สิให้รากเขานี่ดูดเอาน้ำให้มีความแข็งแรงจ้ามื้อรุ่นมาเราก็ค่อยปลูกจ้าสิปลูกติดง่ายจ้า จ้าก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อที่สิกระตุ้นให้รากเขาเป็นรากที่ปลงใหม่ออกมาพร้อมจ้าเพราะว่าเราไปพักไว้คืนหนึ่งนี่สิเฮ็ดให้ต้นเขาแข็งแรงจ้าปลูกง่ายติดเร็วจ้า จ้าต้นพันธุ์เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมสิมาปลูกแล้วเนาะจ้าเพราะว่า ของเราก็ ปลูกเองจ้าเราบ่ได้พักได้หยังจ้า จ้าเราก็พร้อมปลูกแล้วจ้า จ้าเราก็มาแยกกอปลูกจ้า เป็นกอเราก็มาแยกออกต้นใดที่แยกได้เราก็คือแยกออกสิละจ้า แต่ละต้นแต่ละต้นจ้าต้นใดที่แยกบ่ได้ก็บ่ต้องแยกเด้อจ้าปลูกไปสองต้นเลยก็ได้จ้ามันสิมีต้นที่มันแยกบ่ได้อยู่จ้า เราก็ปลูกแบบง่ายๆเลย ปลูกกับปักดำลงไปเลยจ้าเพราะว่าดินเราร่วนซุยดีแล้ว เราปักดำลงไปหนึ่งข้อมือเด้อจ้า ลึกหลายก็บ่ดีจ้าขึ้นบ่ได้หอมเราขึ้นบ่ได้หอมบ่เลย ขึ้นบ่ได้จ้าเราก็ ข้อมือหนึ่งจ้าปักลงไป เคียงเบอร์หกเราก็ใส่ห้าต้นจ้าสิพอดีเลยจ้า ความถี่ความห่างก็สิพอดีเลยถ้าเราใส่ห้าต้น ผักดำง่ายๆ ผักสวนครัวอยู่ข้างบ้านจ้า เราไปปลูกไว้ถ้ากิน ปลอดสารเคมีจ้านี่ดีหลาย ใส่ปรุงอาหาร มื้อนี้ก็ฝนตกจ้า ฝนตกนี่ปลูกติดง่ายปานหยังพู้นล่ะจ้า ฝนตกรินๆมื้อนี้ ปลูกแต่เช้าเลยมื้อนี้ บ่มีแดดจ้า หน้าฝนนี่ก็ดีหลายอย่างเนาะจ้า น้ำก็บ่ได้รดยากจ้า จ้า มื้อนี้เราเตรียมแปลงไว้แล้วก็ฝนก็รินพอดีจ้า มื้อนี้ก็ง่ายสำบายบ่ได้รดฮอดน้ำจ้า เราก็ปลูกไปเลยเพราะว่า ฝนเพิ่นรดอั่นให้เราแล้วจ้ามื้อนี้ บ่ได้รดน้ำยากมื้อนี้ บ่ได้พิถีพิถันอิหยังยากจ้า เราก็ปลูกไปจั่งซี้ล่ะจ้า จ้า เราก็ปลูกไปจนแล้วเบิดซุเข่งเนาะจ้ะเนาะ ปลูกแล้วแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ฝนตกรินแซะแซะใส่ก็สิติดง่ายจ้า เที่ยวนี้เราปลูกบ่คลุมฟางจ้า เราปลูก เราปลูกแบบบ่คลุมฟางจ้า จ้า คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า